สบายดีพี่น้องพบกับช่องสาวรจนา สลดพวมกำลังว่าสินอนพี่น้องแม่สลดมันมากวนพี่น้องน้ำน้ำลายสลดแตกเดี๋ยวนี้ มาเด้อพี่น้องมากินส้มนำกันเด้อพี่น้อง แม่น้ำลายแตก อืมพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินส้มน้ำลายชาลดเด้อ
สลดพวมกำลังนอนพี่น้องพอขึ้นมาตะเกียวขาวเกียวน้ำพักพอ
มาโลดมาโลดกำลังคักคัก
อุ้ยแม่
เบิ่งไงนี่
ยำก่อนยำก่อนน้ำลายแตกน้ำลายแตก
ไปได้ก็ไปได้เป็นโต
อืมสลดน้ำลายแตกน้ำแม่ดิ โอ้โอ้ พร้อมกำลังว่าสินอน
มือกอง มือกองกะ กินน้ำลายน้ำแล้ว ที่ตอนไปได้ก็เด้อพี่น้องเด้อ
แม่ ตายแล้วตายแล้ว เสียดายแนวนึงเสียดายอีแม่บ่ใส่ถ้วยมันคุยยาก
ก็น่าก็ห้อง มันเลยหนามันบ่ทันหึง อืม มาหนึ่งไอ้ช่องขับโหลดทำเนี่ย
ขามกับขามส้มส้มพี่น้องเอ้ย
แต่มาทั่วปีเดี๋ยวนี้มันมาทั่วปีกับบ่มีกินชม มาห้ามอย่างนี้นะ
อุ้ยแม่น้ำลายแตกเขาว่าเขาสิบ่กิน
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินชมนะแม่สลดเด้อ สลดก็อดบ่ได้
อดบ่ได้พี่น้องอดบ่ได้ ฮัลโหลพ่อกำลังนอนพี่น้อง
อืม
พ่อกำลังนอนหัวหยุ่งหัวยอง เบิ่งเอาจากบาทก่อน อืม
อืม ค่ะค่ะค่ะ
ขามขามส้ม
อืม
เคยตุก็มีเอ้ยนี่ ผักประโดดพี่น้องเอ้ย
นี่น่าอยู่สองไม่รู้มีแต่แนวนี้นะ
อืม แต่ละแต่ละเฮาสิอื่นน้ำลายอิ่มแต่น้ำลายนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ยไกลน้อยกะ
ขะแยงกันดึงมาโลดแถวให้หนานี่บ่ได้อึด
อืม
นั่งเบิ้งโลดแหล้วชาโลดนั่งเบิ้งโลด ให้กินบ่หลายดอก
อืม โอ้ยอิ่มน้ำมันนั่นเลยหมด
มื้อนี้หมู่หมู่มากินน้ำบ่หลายบ่มีคนกินน้ำช่องไม่รู้อีตอนประแดะนำเฮา
ฝาดง่ายนะ นี่นี่ได้พี่น้องก็อยู่สองคน
ขับอีก ไก่น้อยอ่ะถ้าแกะเอาไข่น่ะมันจริงบ่ได้ มันแหย่งมัน หิวกบเขาน่ะ
ให้มันมีดอกสีแหล่ๆหน่อยหนึ่งเนาะมันยังคัก อันนี้ดอกมันรวมกำลัง
คำบอกเกลคำนั้น
อันนี้ดอกมันรวมกำลังเป็นปี
บ่ว่าเด้อบ่ว่าเจ้านะว่าเอ้อขี้ไรบ่แม่นได้ มันเยอะแหงมื้อนี้นะแต่เก้าก็บ่เคยว่าสิกิน
อดละอดอดละอด มาลายมือ ว่านนี้เขาก็กิน อดไว้
ถ้ากินกับหยัง
มะขาม
ไปแบบ
มะขามแห้ง อ้าวต้อง คักคักสุดยอด
ชุดยอด คักเลยเนี่ยได้ ก็คือ
เห็ดขึ้นเนาะมาเต้นะบ่
อาเต้นะ อืม แล้วเนี่ยได้ก็เอาแล้ว
คักละเฮียนี่
คักเลยเนี่ยนี่
อืมอาเต้ว่า
อันนี้ก็คัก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  เฮาเท่าละอันเป็นยังวะ
ไม่ไปหาดอกเอาทีละอันกัน
ไก่หินไข่อยู่ถึงกองเขาได้ไข่หนึ่ง ที่หยะอีกแล้ว
อยู่ไหนก็เขาให้จะเต็ง
อันมากองกับเก็บอ้ออยากเอาขึ้น
เรียนบอกปีเหลวเนี่ย
บัดผ่านได้ได้แต่ไข่ไก่
พระได้แต่ไข่ไก่แต่ได้หน่วย นี่ก็ทะแนมแล้วมันสิเชื่องไว้เท่าน่ะตัวหาบ่เห็นหั่นเด้ซะ
อืม กราบแข้งกันนี่มา มาเด้อพี่น้องเอ้ยเอานี่กินข้าวกินข้าวแล้วกินมะฮามบาดนี่
จมใจเถอะเด้ สวงวะสวงวะ
แต่บอดก็ บอกกันมึน เอามาห้ามกล้องได้แห้งสิเอา กินบ่ได้
เอากล้องนี่นี่ ที่พ่อมันกะไม่เค็ม ผักกระแยงกับผักกระแยงบไดีล่างพี่น้องเลย จากอีหยังอียา มันจะเพื่อง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาโลด
ล่างมาเอ็มยัง แนวมัน ล่างมันบ่แซ่บ
นั่งกินอยู่ไหหน้าให้คักไว้ อยากหยอดได้ได้ดึงเอา
ผู้ท่านผู้ชมผู้เบิ่งก็ คือเยอะนำอยู่แล้วเนาะ กลืนน้ำลายนำอยู่บ่ กลืนน้ำลายนำแม่สลดอยู่บ่ แม่สลดนี่ อาจสมบ่ได้เจ๊จอยนี่
โอ้ยไก่ก็ได้
กินมันอยู่ไหนใคร
บ่ทันแห้งแม่ไปแกะมัน จะกลัวตู้พี่น้องเอ้ย
ดูนี่เป็นได้หมื่นนะ กูบอกบักแปงว่าบางหัน มันจะขึ้นยนต์แล้วกูว่ามันต่ำแจ้วแล้วย่าง <laughs> ต่ำแจ้วเลยมันสิไปอันเห็นตอนมันจะขึ้นยนต์เลย เฮ้ยมึงจำย่าง กัดน้ำลายแตะจวกจวกเรา
เตโมชีลุ่มลำลังเนี่ย
อืม ห้องกำลังสิย่างขึ้นยนต์ผัดลายเนาะ ลายขนแฉวแฉวขึ้น ผู้นั้นผู้นี้ขึ้นไปแล้วก็ ลากันแฉวอยู่ถึง นั่น
เอาอันอื่นใครพี่น้องให้เอามะขามมาสัน ตำแจ่ว มัวช้าช้าขึ้นยนต์เพิ่นสิห้าม จับน้ำมะขาม
เขาขึ้นไปเกิดไปที่ได้อันเขาหยนง่าย ขึ้นเขาขอบ้านเขา หับอันนั้น
บ่ไหวบ่ไหว เบิดหมากนี่ละพ่อพี่น้องเอ้ย
อืม คัก
สลดบ่ไหวน้ำขวดตู้
มันบ่มีดอก นั่งเบิ่งแม่กินห้วย แม่เป็นแม่คนหมักสม
ก้อยไปก้อยอันแจ่วหวาน
บ่หวานปานใด
ผู้ดีนัวบ่แม่นว่าหวานอีหลีดอก อืม
อยู่นั่นหลายๆคน หวานนี่บ่เห็นหนังตายหิว มาหุ่งมาหาม เขาหลายคน
เขาหลายคนกินหยังก็แซ่บ
แกงหวานเนี่ยมันต้มเยอะ
เขานั่นแหละเอาเลย มื้อเขาก็ได้ปั้นแล้วค่ะ
บาชิงมดแดงแล้วบ่จัก ยังให้หนึ่ง ให้สองเดือน
ยังท้องเฮาบัดนี้
เขาไม่แบะ
เขามาบ่หึงเนาะค่ะ
จักแล้วมันบ่ทันชุกหึงบ่หึงกะ กำลังหักกะไก่หมา มันเป็นดอนเขาอันนี้เป็นมักเป็นดอน มันบ่คือเขาอันเฮาเกี้ยวนี่นะเขาเฮาเกี้ยวนี่ นี่น้อยใหญ่ๆกลมพร้อมกันหมด
อย่าเลยพี่น้องเอ้ย บ่ไหวบ่ไหว ยังอยากอยู่
แซ่บเนาะพี่น้อง แม่สลดนี่ ท่านบ่เป็นพยาธิแน่นะโอ้ยต้องกินคู่มือ
บักซีดากับบ่มีบักพร้าวกับบ่มี คักอะไรเนาะนุ่งนี่ คลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สลดนี่เด้อพี่น้อง สบายดี
สบายดี ท่านผู้ชม